ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่างสิงหเสนี ตั้งอยู่เลขที่ สี่เก้าเจ็ด ซอยลาดพร้าว เก้าสิบสี่ ปัญจมิตร แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นายพีรวุฒิพิมพ์รอด ผู้อำนวยการโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่างสิงหเสนี นางสาวเขมนิจอำแห รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวชนันรัตน์จันทรวงศา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและกลุ่มบริหารงบประมาณ และนายพานุพงษ์เพชรรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยหก คน นักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ คน การประเมินคุณภาพของสถานศึกษา ระดับการศึกษาประถมวัย ผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้เด็กมีสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ ดื่มนม และออกกำลังกายเป็นประจำ ส่งผลให้เด็กเจริญเติบโต สมวัย สุขภาพแข็งแรง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในชั้นเรียน และนอกชั้นเรียน เพื่อให้เด็กมีทักษะการสื่อสาร การคิดพื้นฐาน และการแสวงหาความรู้ ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา และมีความคิดสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ครูจัดกิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมร้องเพลง ส่งเสริมให้เด็กได้นำเสนอผลงานด้วยภาษาที่เหมาะสมตามวัย ส่งผลให้เด็กประถมวัย มีพัฒนาการด้านภาษา และการสื่อสาร เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ ครูจัดกิจกรรมด้านดนตรี ศิลปะ วาดภาพระบายสี ส่งผลให้เด็กมีจินตนาการ อารมณ์แจ่มใส และมีจิตใจที่อ่อนโยน เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม มีวินัยในตนเอง และรับผิดชอบตนเองเบื้องต้นได้ มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่าง สิงหเสนี เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม กำหนดทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา ส่งผลให้การบริหารจัดการระดับปฐมวัยตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง โรงเรียนได้กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจที่โรงเรียนกำหนดไว้ นำผลการประเมินคุณภาพภายนอกและภายใน มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาปรับปรุงการบริหารงานในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารเป็นผู้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริม เปิดโอกาสสู่การคิด กล้าทำ และกล้าที่จะเป็นผู้นำในการทำงาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ผู้บริหารและคณะครูเข้าร่วมประชุมในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาวิชาชีพและทักษะตนเองอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า ผู้บริหารและคณะครู ร่วมกันจัดทำแผนนิเทศภายใน โดยผู้บริหารมีการนิเทศกำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูกับคณะครู เพื่อประโยชน์สูงสุด ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ครูจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสม เพียงพอและปลอดภัย ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย (กระจ่าง สิงหเสนี มีอาคารสถานที่ และพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมที่มีความมั่นคง และปลอดภัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดี แข็งแรง มีห้องน้ำที่สะอาด รับประทานอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการ ได้รับการประเมินพัฒนาการประจำปี และฉีดวัคซีนจากศูนย์บริการสาธารณสุข สิบห้า ลาดพร้าว อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า โรงเรียนมีกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และสอบถามข้อมูลเชิงลึกกับผู้ปกครองนักเรียนอย่างใกล้ชิด ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ โรงเรียนมีการประสานความช่วยเหลือเครือข่าย และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ผู้บริหารและคณะครู ร่วมกันจัดทำหลักสูตร และแผนจัดประสบการณ์เรียนรู้ นำหลักสูตรไปใช้ และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาระดับปฐมวัยที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ครูปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันที่หลากหลาย ส่งผลให้เด็กมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ครูผู้สอนวัดประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไข เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อไป ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย (กระจ่าง สิงหเสนี ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่สำคัญ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย (กระจ่าง สิงหเสนี ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย (กระจ่าง สิงหเสนี ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบ Active Learning เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดและลงมือทำด้วยตนเอง มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำมากำหนดวิสัยทัศน์ภารกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย ทิศทางการบริหารกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่กำหนดไว้ โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาพัฒนาปรับปรุงสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นผู้นำ ดำรงตนเป็นแบบอย่าง ส่งเสริมการพัฒนาวิชาชีพคณะครูอย่างต่อเนื่อง บริหารงานด้วยกัลยาณมิตร และปกครองด้วยพรหมวิหารสี่ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ผู้บริหารและคณะครูจัดทำแผนการปฏิบัติงาน ประเมินผลการพัฒนาของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการสำรวจติดตาม วิเคราะห์ความจำเป็น พัฒนาครูผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และการประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้และหัวหน้าสายชั้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า โรงเรียนมีการนิเทศอย่างเป็นระบบ โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระ หัวหน้าสายชั้น เพื่อนครู นิเทศตามสายชั้นเรียน นำผลการนิเทศมาพัฒนา ปรับปรุง แก้ไขการจัดการเรียนการสอนของคณะครูอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก โรงเรียนมีระบบอุปกรณ์เทคโนโลยี ตลอดถึงสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสม และเพียงพอต่อความต้องการ เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนมีความสามารถและทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด โรงเรียนมีอาคารสถานที่ และพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ดี และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอสำหรับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สอง จุดแปด โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง มีห้องน้ำสะอาดตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสุขาดีมีความสุข มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีห้องพยาบาลที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก โดยการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย ภายในพื้นที่โรงเรียน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานเขตวังทองหลาง นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และมาตรการด้านความปลอดภัยที่เกี่ยวข้อง อาทิ มาตรการการป้องกันเด็กตกน้ำ จมน้ำ มาตรการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาตรการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้า Stop Bullying การกลั่นแกล้ง รังแกกัน ภัยจากการล่วงละเมิดทางเพศ และภัยออนไลน์เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า โรงเรียนมีกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และสอบถามข้อมูลเชิงลึกกับผู้ปกครองนักเรียนอย่างใกล้ชิด ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ โรงเรียนมีเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน วัด และชุมชน ที่เข้มแข็ง ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาผู้เรียนในโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่าง สิงหเสนี มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่าง สิงหเสนี ออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สร้างสมรรถนะในการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนได้ศึกษาข้อมูล ลงมือปฏิบัติจริง สอดแทรกคุณธรรม ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง คุณครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม คุณครูมีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไข เพื่อพัฒนานักเรียนต่อไป โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่าง สิงหเสนี มีแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน เป็นระบบ และเป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง โดยระดับการศึกษาปฐมวัย ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา หลักสูตรปฐมวัย รายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ โครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย แบบบันทึกพัฒนาการเด็ก ธุรการชั้นเรียน และเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในส่วนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ รายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ แผนการจัดการเรียนรู้ การผลิตสื่อ และเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องโดยการดำเนินงานตามแผนงานอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์การเรียนระดับชาติ ด้านความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง Reading Test หรือ อาร์ ที ไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ห้า สาม ปีซ้อน และผลการประเมินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาปีที่ หก โอเน็ต มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ มากไปกว่านั้น โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่าง สิงหเสนี ยังได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลต้นแบบการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย รางวัลชนะเลิศโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลโรงเรียนที่มีผลงานด้านนวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามทักษะการเรียนรู้ สาม อาร์ แปด ซี ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ รางวัลสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมสูงสุดอันดับหนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเป็นต้น โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่างสิงหเสนี ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่า เข้ามาให้ข้อเสนอแนะ ตลอดจนแนวทางในการพัฒนาการประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งทางโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศรัย กระจ่างสิงหเสนี ขอน้อมรับทุกคำติชม เพื่อนำไปพัฒนา ปรับปรุง การบริหารงานของสถานศึกษาด้วยใจจริง ขอขอบพระคุณค่ะ